นะครับ
แล้วโรงเรียนมะโหนกนกกครับวันนี้อยู่งานครบรอบหนึ่งปีน้ำพุ
รับรอง ตรงนี้ ครับตรงนี้ เมื่อประธานเข้าไปที่เต็นท์รับรองนะครับ
เริ่มงาน อันนี้เด็กๆมอญครับมอญ
นะครับ จะพูดคุยและก็ชี้แจงว่าจะทำอะไรกันบ้างอย่างไรนะครับ
ก็จะมีงานประกวด
ก็จะเรียนเชิญนะครับผู้มี
นางงาม
รายชื่อนะครับรายชื่อที่
มิตรภาพครับมีลาวมีมอญมี พม่า
เรียนเชิญไว้เพื่อ ขึ้นบนเวทีเตรียมการดำเนินการตามลำดับพิธีต่อไปนะครับผมจะใช้คำบอกแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติ
งานยังไม่เริ่มครับกำลังรอ แขกแขก
ที่ได้รับเชิญขึ้นบนเวทีเพื่อเตรียมการดำเนินการตามลำดับพิธีต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญด้านบนเวทีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เราได้รับเชิญไว้นะครับก็จะขึ้นบนเวทีเพื่อ ต้อนรับนะครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า สมมติว่าขณะเวลานี้นะครับแขกผู้มีเกียรติขึ้นบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้หมวดศักดาซึ่งเป็นผู้ควบคุมแถวจะบอกทำความเคารพ
เดี๋ยวพาดูนางงามนะครับ
นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน
นี่มาหลายชนเผ่า
การปฏิบัตินะครับการปฏิบัติเมื่อ สั่งแสดงการเคารพให้ทุกคนลุกขึ้นยืนครับ
อันนี้ต่างชาติครับพม่า
ทำความเคารพ ผู้บัญชาการกองพันสุรศรี ประธานในพิธี
พาดูนางงามนะครับ
ทั้งหมดตั้ง
จากนั้นประธานจะกลับหลังหันนะครับเดินเข้าไปยังหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ผมจะใช้คำบอกว่าขออนุญาตเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติด้านบนเวทีกลับหลังหัน หันหน้าเข้าสู่พระบรมฉายาลักษณ์ครับ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตั้ง
ประธานนะครับจะก้าวเข้าไปเปิดกรวยถวายความเคารพ เมื่อประธานเปิดกรวยจบนะครับท่านประธานจะกล่าว สดุดีและนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคล
บรรยากาศในงานนะครับ มีประชาชนมาเยอะแยะ
ขออนุญาตเรียนเชิญประธานกล่าวตอนท้ายนิดครับ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้า
ตรงนี้นะครับเมื่อถึงมาถึงตอนท้ายนะครับถึงตอนท้ายที่ท่านผู้บัญชาการนะครับจะ
นี่เหล่านางงามนานาชาติ
นำพวกเรากล่าวถวายถวายพระพรชัยมงคลนะครับ เมื่อขึ้นต้นด้วยว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้กล่าวตาม ท่านผู้บัญชาการกล่าวนะครับ สรุปเอา สมมติว่าประธานกล่าวมาถึงตรงนี้ครับ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ตรงนี้ให้พูดตามครับ ขออนุญาตข้างในพูดตามด้วยเลยเอาใหม่เริ่มต้นใหม่
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
นี้ซ้อมนะครับซ้อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดอภิบาลบันดาลดล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
จงทรงพระเจริญ
จงทรงพระเจริญ
ด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ
ด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
มีพระราชประสงค์
มีพระราชประสงค์
จำนงหมายสิ่งใด
จำนงหมายสิ่งใด
จงสำเร็จ
จงสำริด
จงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
ของเหล่าพระสงฆ์นิกร
ของเราพระสงฆ์นิกร
ตราบจิรัติการเทิน
ตราบจิรัติการเทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดเอ้า
เราจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ซ้อมเลยครับซ้อมเลยเอามาโนแรตีระ ลำดับต่อไปเราจะร่วมกันร้องเพลง
ก็ หอมปากหอมคอครับ
สดุดีมหาราชา
จากมโนกนคครับ
สองจบ
ไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้นางงามนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ